เล่นหมัดคู่จะหยิบลงมาทำไมหมัดสองตัวเนี่ยมันไม่น่าเล่นโอเคเดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจเนาะเนื่องจากผมอยากให้เพื่อนๆ get กันนะตรงนี้ก่อนมันไม่ได้ผิดที่เอาหมัดคู่ลงไปเล่นอ่ะเอาให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะมันไม่ได้ผิดเอาหมัดคู่ลงไปเนี่ยมีหลายๆคนอาจจะไม่เห็นด้วยนะผมบอกว่าไม่เว้ยเนื่องจากหมัดคู่อ่ะแม่งไม่ได้ผิดอะไรเลยอ่ะสมมุติใหม่ว่าผมไม่มีตัวเนาะสมมุติว่าคุณเล่นเป็นในส่วนของอาคาอินุอ่าเอาเอาว่าเป็นอาคาอินุแล้วกันคู่กับกราฟคุณว่าคู่นี้มัน meta ป่ะกราฟอาคาอินุนะตัวมันแพ้ซึ่งกันและกันนะเช่นสมมติเกมไหนมีแชงเยอะคุณเอากราฟลงไปเล่นอ่าแต่ถ้าเกมไหนแบบมีอาคาอินุด้วยกันเยอะๆอ่าโอเคคุณก็เอาอาคาอินุสู้อาคาแม่งเลยอะไรประมาณนั้นนะครับถามว่ามันก็เล่นได้เห็นป่ะที่เหลือเนี่ยมันอยู่แค่ว่าเออเราเล่นสไตล์ไหนหมัดกันธงไหมหมัดแถวสองไหมผมเลยอยากบอกว่าเล่นหมัดคู่อ่ะแม่งไม่ได้ผิดแต่ผิดตรงที่ว่าไอตอนที่เล่นอ่านเกมหรือเปล่าถ้าอ่านเกมแล้วแบบเน้นค่าสายวิ่งเป็นหลักแค่นั้นอ่ะแทบโอ้โหแทบจะการันตีชนะแล้วมั้งเออผมอยากสรุปกันตรงนี้ก่อนคือเห็นบางคนมาเม้นประมาณว่าหมัดคู่อย่าหยิบลงมานะเอาวิ่งเอาโล่ลงมาบ้างผมมองว่าไม่เกี่ยวอ่ะผมสำหรับผมนะแม่งไม่เกี่ยวเลยเว้ยเพราะว่าต้องยอมรับกันตามตรงก่อนเกมเนี้ยสายไหนเล่นสนุกที่สุดหมัดอ่าเพราะว่าอะไรแม่งฆ่าได้เกมไหนที่ฆ่าได้คิวเยอะๆอ่ะแม่งยิ่งสนุกตอนกราฟมาใหม่ๆนี่ฆ่าเพลินเลยใช่ไหมยิ่งสนุกหมัดอ่ะสนุกที่สุดในเกมแล้วสำหรับผมนะแต่ถามว่าเออเรื่องประโยชน์เรื่องการดึงธงการเติมเกจอะไรพวกนี้ใช่ยอมรับก่อนมันอาจจะมีประโยชน์น้อยสุดแต่มันก็ดีที่สุดในการเล่นสนุกไงคุณก็จะว่าเล่นเกมเล่นเพื่อสนุกคือการฆ่าเอาล่ะประเด็นต่อมาเลยก็คืออยากจะคุยกันตรงนี้การฆ่าเนี่ยมันมีตรงนี้เลยนะปัญหาสายหมัดที่ดีคือสายหมัดที่ฆ่าได้ทุกเอ่อทุกตัวละครในเกมซึ่งถ้าเราลองย้อนอย่างกราฟตอนมาใหม่ใช่เก็บได้หมดอืมปัจจุบันได้ไหมไม่ได้เพราะว่าอะไรติดอาคาอินุแค่ตัวเดียวแต่มันก็แค่ตัวเดียวไงเข้าใจปะอ่ะและอาคาอินุแพ้อะไรบ้างงูรุจิสองตัวเอาว่าหลักๆสำหรับผมนะสำหรับผมคือสองตัวนี้แล้วถามว่าถ้าเทียบกราฟกราฟมันก็ยังแค่อาคาอินุไงเห็นปะแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าในตัวหน้าตัวตบกราฟจะไม่มาผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มีอีกเรื่อยๆแหละมันเป็นเรื่อง basic ปกติและพื้นฐานเช่นอย่างไอโบตอนนี้มีตัวไหนฆ่าแม่งได้มั่งโอ้โหโคตรเยอะเลย เห็นปะคือผมเลยอยากให้เข้าใจนะตรงนี้ว่าตัวละครอ่ะมันโดนตบอ่ะมันเป็นเรื่องปกติผมไม่ได้พูดแค่กราฟนะแต่ทำไมต้องพูดกราฟเพราะว่าประโยชน์ของหมัดคือต้องฆ่าวิ่งได้ปัญหาต่อมาคือแล้วถ้าตราบใดก็ตามหมัดฆ่าวิ่งไม่ได้เข้าใจยังเมื่อกี้ผมเลยบอกว่ากราฟมันแพ้อาคาไงแต่อาคามันหมัดเข้าใจยังแต่ไออาคาที่แม่งแพ้เนี่ยคือวิ่งรุจิ มันมีปัญหาตรงนี้เข้าใจหรือยัง ดังนั้นอยากให้เข้าใจว่าเออกราฟอะถึงแม้ว่ามึงจะแพ้ แต่ส่วนตัวผมมองว่าประโยชน์แม่งก็ยังเยอะกว่าอาคาอินุ เพราะตัวที่มันแพ้มันหมัด ไม่ใช่วิ่ง แต่อนาคตไม่รู้ต่อกันตรงนี้ก่อน อนาคตเอ้ยกูไม่รู้จริงๆว่าว่ามันจะมีสายวิ่งตัวอื่นที่มันแพ้ไหมกราฟอะนะ ส่วนตัวมองว่าไม่รู้จริงๆ แต่ส่วนตัวเชื่อว่ายังไงก็มี เพราะมันต้องมา และสายหมัดที่ดีคนฆ่าได้หมด พอมันฆ่าได้ไม่หมดหรือแพ้ตัวเยอะจัดๆ ตัวละครนั้นก็ไม่น่าเล่นแล้วไง เช่นอย่างตัวละครโซโล แพ้สถานะจัดๆตัวไหนบ้าง กูซันมา น้องงูมา นิกะมา อูเยอะ เยอะเลย ดังนั้นเนี่ยมันเลยไม่น่ามันเลยไม่น่าเล่นแล้วไง ผมเลยอยากย้ำกันที่ตรงนี้ว่าสุดท้ายอ่ะอยู่แค่ว่าไอ้หมัดโตนั้นเนี่ยฆ่าใครได้บ้างแพ้ใครบ้าง และไอ้ที่แพ้เนี่ยหมัดหรือโล่หรือวิ่ง ถ้าเป็นวิ่งโอเค อาจจะไม่น่าหยิบตัวนั้น เพราะวิ่งส่วนใหญ่บูธง พอบูธงคุณกันธงไม่ได้ เพราะเช่นอาคาเจอรุจิ ส่วนใหญ่เสียเปรียบ เอาว่าเสียเปรียบเลยน้อยมาก ยกเว้นคุณเป็นจังหวะไหล อ่าไหลแบบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แต่มันยาก เพราะคุณก็ตายหาอยู่ดี เพราะ free hit มันแป๊บเดียว แถมสถานะแป๊บเดียวก็หาย มันเลยไม่ไหวไง เออ แต่กากราฟมันไม่ใช่ เพราะคุณยังกันธงได้ เจอไอโบโอเค คุณยังไหวใช่ป่ะ นั่นแหละครับ โอเค แต่เจอไอโบอาคาอาจจะดีกว่า สุดท้ายมันก็อยู่แค่ว่า เกมนั้นอ่ะ คุณเอาตัวอะไรลงไปเล่นไง เนี่ย สุดท้ายมันก็กลับไปที่เดิม เช่น เกมนั้นเจอไอโบเยอะ อาคาลงแม่งเลย อ่ะ เกมนั้นเจอรุจิเยอะ กราฟลงเล่นแม่งเลย ดังนั้นผมอยากให้เข้าใจว่าเล่นกราฟคู่อาคาแม่งไม่ผิดเว้ย สุดท้ายอยู่แค่ว่าคุณเอาเลือกตัวลงไปอ่ะ ถูกกับตัวละครที่เจอหรือเปล่า แพ้หรือชนะ ได้เปรียบหรือเสียเปรียบ มีแค่นั้นเลย ฆ่าได้เยอะ คุณทำหน้าที่คุณแล้วครับ ยิ่งบางเกมฆ่าได้สิบตัวอัพ คุณทำถูกแล้วครับ ไม่มีอะไรผิดเลย ที่เหลือเนี่ยคงต้องโทษวิ่งกับโล่ที่มันกันธงไม่ได้ละ เพราะคุณฆ่าเยอะไปแล้วไง เคลียร์นะ ถ้ากับคลิปนี้อยากจะบอกว่าคนเล่นหมัดคู่ ไม่ผิดหนุ้ย